เปลี่ยนภาพนะครับ หลังจากคุยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาขึ้นเนื้อให้ดูเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ
อะไร
ให้องค์นึง
นี่ครับ
ให้องค์หนึ่งเดี๋ยวค่อยเอา
คือเราเราจะมาชมพระ บางขุนพรหมนะครับ ของอาจารย์สุร
เดี๋ยวค่อยเอา
เดี๋ยวลืมนะ
พลสารไม้สักนะครับ
ให้หน้าจอเลย
นี่ครับ
ให้หน้าจอเลย
ให้เป็นพิมพ์เส้นได้
ครับ
ครับเป็นพิมพ์เส้นได้ของบางขุนพรหมนะครับอาจารย์
ให้หน้าจอเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ต้องใส่ถุงให้ผม ผมต้องเขียนผมไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวรออีแกะเขาบอก
สวัสดีครับอาจารย์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ก็จะถ่ายมาแบบนี้ให้กันเห็นนะครับ วันนี้เราจะมาส่องพระสมเด็จกรุวัดเกศลุซุ้มกรุวัดบางขุนพรหมนะครับ ในความครอบครองของอาจารย์สุรพลนะครับ คลิปของอาจารย์สุรพลนะครับ ก็ดูพระตรงนี้พิมพ์ตรงนี้ไปก่อนนะครับ หลายคนบอกว่าน่าจะสลับอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ไม่ทำให้นะครับ คือต้องไปดูคลิปกับอาจารย์สอนท่านอื่นๆนะครับ ที่เขาส่องพระนะครับถึงได้นะครับ แต่สำหรับอาจารย์สุรพลแล้ว ไม่ทำให้นะครับ เพราะว่าอาจารย์สุรพลมีอุปกรณ์แค่นี้ ไม่มีโน้ตบุ๊กไม่มีอะไรส่องให้เห็นเนื้อขนาดนี้ก็โอ้มันก็มากเกินไปแล้ว แล้วก็คลิปของผมกับอาจารย์สุรพลนะครับ ไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับ คืออยากตัดต่อเหมือนกัน แต่ตัดต่อแล้วมันเสียอรรถรสในการพูดคุยนะครับ
ครับผม
เอาคุยกันแบบบ้านๆสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
บอกงานประกวดพระก่อนเลย
เอ่อท่าน เอฟ ซี ทั้งหลายวันที่สิบเจ็ดมีนาที่ห้องแสตมป์ทอง ขอเรียนเชิญนะ
บริษัทไปรษณีย์ไทย
ที่ไปรษณีย์ไทย
ครับ
ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ รับปรับเหมาะข้อดีวันนั้นน่ะ ท่านอาจจะมีโชคดีที่สุดในชีวิต
สำหรับคนที่ซื้อ
สำหรับคนที่ซื้อบัตรได้เยอะแล้วก็จับฉลากได้พระที่เอ่อท่านไม่ไม่คาดคิดมาก่อนในชีวิตว่าท่านจะได้
ส่ง เบื้องต้นมีพระอะไรบ้าง
เบื้องต้นมีบางขุนพรหม
บางขุนพรหม
แล้วมีซุ้มกอ
สุมกอ
แล้วก็จะมีหลวงพ่อแก้ว
ครับ
อือหือ
ตะกรุด
ทองคำ
ทองคำ
พระพระพระหลวงพ่อแก้วฝังตะกรุดทองคำ
ตะกรุดทองคำ
ครับหนึ่งหนึ่งบัตรหนึ่งใบมีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์คนสิบใบคนซื้อสิบใบก็มีสิบสิทธิ์ก็จะใส่เลย
ก็ ได้สิทธิ์หมด
ได้สิทธิ์หมดเลยนะครับ
ไม่ใช่ว่าซื้อสามสิบใบก็ได้สิทธิ์เดียวไม่ใช่นะ
สามสิบใบสามสิบสิทธิ์
สามสิบสิทธิ์
ครับผม
แล้วแต่ท่านจะซื้อกี่ใบอ่ะ
ครับ
ทุกใบมีสิทธิ์หมด
ครับ
เพราะว่าผมเตรียมไว้อย่างละสามสิบสามสิบสามสิบก็ประมาณเก้าเก้าสิบองค์อ่ะ
ครับ
จะมีผู้โชคดีเก้าสิบคน
ขนาดนั้นเหรออาจารย์
อืม ยอม
ไอ้จัดไม่กลัวเจ๊งเหรอ
ถ้าถ้ากลัวเจ๊งจะจัดทำไม
แต่แต่หลายคนจัดแล้วกลัวเจ๊งนะ
<laughs> อ่ะก็เรื่องของเขา เรามีพร้อมอยู่แล้วเราพร้อมที่จะเจ๊ง
ครับ
คือหมายถึงว่า จะมีคนไม่มีคนเราก็พร้อมที่จะมีตังจ่ายเยอะ
จัดอยู่แล้ว ครับผม
เราไม่ได้ว่ารับทุกอย่างแล้วก็เอาตังค์เข้ามาไปจ่าย
คือไม่ได้รับทุกคนคิดว่าส่งพระเข้ามาที่นี้รับทุกอย่างนะครับไม่ได้รับทุกอย่างนะครับต้องผ่านกล้องก่อน
ไม่ใช่ ใช่ผ่านกล้องผ่านพลังผ่านโอ้ยหลายอย่าง
กว่าจะกว่าจะตัดสินผ่าน
ใช่ใช่ แล้วกรรมการที่คัดอยู่ข้างในก็ ไม่มีเลือดลมกบในกับใคร
คือจริงๆแล้ว
ใครแท้ก็แท้ใคร
คัดคัดมาจากข้างนอกแล้วก็ดูแล้วดูแล้วรอบหนึ่งกรรมนายกรรมการไปดูความสวย
ครับ
มากกว่านะเพราะว่าเก๊แท้เนี่ยเขาคัดกรองจากกล้องไปแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ต้องไปแล้ว
ถ้าไม่ผ่านกล้อง
จัดน้ำยาไปแล้ว
ครับผม ผ่านกล้องหยดน้ำยาสำหรับคนที่อยากใช้เทคนิคนี้
ใช่ใช่
อาจารย์ พระกุวัดบางขุนพรหมเนี่ยอาจารย์ทำไมมีเยอะเขาบอกว่ามีที่วัดแค่สองสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือเท่าไหร่เองนะ
พวกนี้พวกตอแหลทั้งนั้น จริงๆแล้วเนี่ยนะพระบางขุนพรหมมีแปดหมื่นสี่พัน เอ่อ องค์
ครับ
แล้ว ท่านประภาสเอาขึ้นไป ลำปาง ก็ ก็ก็น่าจะเป็นหมื่นองค์อ่ะ
เป็นคันรถ
เป็นการ บี เอ็มซี
ครับผม
อ่ะ
ครับ
แต่แต่เขาว่า ท่านไม่ได้ไปฟรีเนี่ยท่านบริจาคตังค์
ในปีนั้นประมาณล้านประวัติจังวันประมาณล้านห้าเท่ากับเงินยุคปัจจุบันนี้ก็
อืม
ร้อยสี่สิบล้าน ถวายวัดไป
ใช่ ก็ได้ก็ได้ไปที่ลำปาง แต่ของผมจากวัดเลยคือ
ครับ
เขาจะโจ้โจ้โจ้นะ
ครับ
ครับ
ราคาไม่เท่ากันนะคนจะซื้อ
ครับ
ราคานี้ขี้กุโอ้มันมองไม่เห็นเลยราคานี้
ถูกครับ ครับ
มันมองเห็นหน้าตาหน่อย
ครับ
ไอ้ราคานี้ มันก็ขี้กุน้อยหน่อย
ครับ
อ่าเพราะอีกราคาไอ้ที่ขี้กุไม่มีเลยนี่นะแพง
ครับ
แต่ว่ามันดำนะ
ครับ
คือองค์พระมันจะดำมัน มันอยู่ข้างบนแดดมัน เขาเรียกไง
อากาศร้อน
อากาศมันร้อนแล้วก็อบ
ครับผม
เนื้อพระ มันจะดำผิวว่าดำ
ครับ
ดำ มันไม่เหลืองนะมันมีทั้งเหลืองทั้งดำมันอยู่ที่อยู่ที่ชั้นน่ะ เอ่อชั้นที่วางกันนะ
อาจารย์เช่ามาเยอะไหมช่วงนั้น
เยอะครับเยอะ
ครับ
เช่ามันเยอะเยอะมาก
ครับ เดี๋ยวเราจะส่องให้เห็นเนื้อกันนะครับว่าเนื้อเป็นยังไงนะครับ
เพราะว่า เพราะมันจำเป็นต้องเช่าเยอะเพราะอะไร มันมีสวยก็ไม่สวย ได้สวยก็ได้ไม่สวย
ครับ
มันเปลี่ยนใหม่เป็นเอาสวยอีกเอาซื้อซื้อไปซื้อมาซื้อเยอะแยะเลย
ครับ
แล้วยังไงต่อ
เราส่องให้ดูเนื้อไง
อ๋อนี่ไง นี่อย่างอย่างเนื้อทะลุส้มนะ
เนื้อในมวลสารก็ครบครับเกศทะลุซุ้มมีคราบแคลไซต์ มีเกือบครบแล้วครับ นะครับ มีคราบกุ
หน้าพระ
ครับส่วนนี้หน้าอกพระก็สวยงามครับมีแคลไซต์มีมวลสาร นี่ครับมีเหล็กไหลไพดำ คือมวลสารครบนะครับแทบจะไม่ต้องส่องดูอะไรเลยตาเปล่าไม่ต้องแท้ตาเปล่าเลยแล้วครับ มองเห็นก็สวยงาม
ครับ อันนี้อาจารย์ไล่ให้ดูนิดนึงครับผม
นี่เซียนพระครับเกศทะลุซุ้ม
นี่นะครับ เป็นพระไม่เป็นพระก็ให้ดูดูอันนี้ไว้ก่อนนะครับ
นี่ตรงทรวงอก
นี่ตรงทรวงทรวงอกนะครับ
นี่ตรงซอกแขน
ครับ
อันนี้ตรงมือ
นี่นะครับ ให้ดูคราบแคลไซต์ นี่นะครับ หลายๆคน อาจารย์ ทำอาจารย์สุเทพที่อาจารย์เชิญมาเจ๋งเลย มาเป็นกรรมการของอาจารย์
ก็เที่ยวนี้ก็ว่าจะเชิญท่านมา
อ่า
เพราะว่าท่านมีกล้องจุลทรรศน์ <laughs>
ครับ ก็จะเชิญอาจารย์สุเทพมาเป็นกรรมการตัดสิน พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ถ้าผ่านมืออาจารย์สุเทพแล้วนะครับ สบายใจได้ อาจารย์ ขนาดอาจารย์เซียนๆแล้วยังต้องไปถามอาจารย์สุเทพอีก ทำไม ทำไมต้องไปถามเขาอีก ก็อาจารย์ก็อาจารย์ก็เป็นอยู่แล้วไง ถามตรงๆ
ใครอ่ะ
อาจารย์ อาจารย์สุรพลนะครับ ต้องไปขอความรู้อาจารย์สุเทพด้วยซ้ำไป ยังไงกัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขอความรู้คือผมจะเอาภาพของผมจะมาให้ท่านดูว่า
อ่า อ่า
ว่า เหมือนของท่านไหม
อ่า
ใช่ไหมที่ท่านบอกอยู่ลำปาง
ครับ
อาจารย์สุเทพนะ
เก็บพระอยู่ลำปาง
เอาแต่พระอยู่ลำปางที่ว่าเป็นพระของของของจอมพลประภาสอ่ะ
ครับ
ครับ
ก็ให้ให้ท่านดูท่านก็ดูแล้วเออเนื้อเดียวกันใช่
ครับ
คือ ไม่ใช่ว่า ไปขอความรู้เขานะไม่ใช่ คือไปให้เขาดูว่ามันเหมือนกันไหม
ครับ
ครับ
กับเอ่อ ประภาสเอาไปนั่นน่ะ ส่วนไอ้ที่ว่า เอ่อ เจาะ ไอ้เจาะ เจาะเจดีย์แล้วเอาไปก่อนอะไรเนี่ย เราก็ไม่เห็นของจริงนะ ว่ามันจริงแท้ไหน
ที่ว่าพระตกเบ็ดอะไรเนี่ย
อืม
พระตกเบ็ดไม่รู้มีจริงหรือเปล่า
ไอ้ที่ว่าเจาะ
ตกเบ็ดเขาเรียกพระตกเบ็ด
ครับ
แต่ทีนี้ก็พูดไม่ได้นะของใครของมัน
ครับ
แท้ของใครของมัน
ใช่
คือใครจะเล่นอะไรแท้เขาก็เรื่องของเขา
ไม่ใช่เรื่องของเรา
ครับ
แล้วคนจะเสียเงินก็ไม่ใช่เรา
คนจะคนจะได้เงินก็ไม่ใช่อาจารย์
ก็ไม่ใช่
ครับ
เพราะ เพราะ ผมจะได้เงินใคร มันต้องแท้
ครับ
เราจะขายของแท้ก็ทำไม
ครับ
ใช่ไหมเขามาแบ่งปันเนี่ยเราต้องของแท้
จะอาจารย์
บางทีเขาบอกอาจารย์ ยังไงก็ได้สวยไม่สวยก็ได้
อาจารย์มันมีเซียนพวกชอบพูดว่าพระแท้ต้องขายได้ แต่อาจารย์บอกว่าพระเก๊ขายง่ายกว่าพระแท้ มันยังไงเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
อ๋อ พระเกน่ะมันขายได้ง่ายเพราะว่ามันราคาถูก
ครับ
นะ อย่างหนึ่งได้อย่างหนึ่งเซียนอุปโลก ให้เป็นพระแท้ ก็ขายได้เพราะเนื่องจากในกลุ่มของเขาเขาเนี่ย เขาซื้อแพงขายแพง ใช่ไหมเออ เขาจะมีเขาเรียกชมรมอ่ะ สมาคมต้มตุ๋น เรียกมาดูว่าพระรุ่นนี้นะ ควรจะเอ่อ เล่นพระแพงขายแพง
ครับ
ส่วนของจริงตีเก๊หมดเพราะว่าของจริงมันเยอะไง
ของแท้มันมีเยอะ
มันเยอะ ปั่นราคาไม่ได้
ครับ
มันก็เลย ทำว่ามีแค่สองพันองค์ มีแค่สองร้อยองค์อย่างเงี้ย พุทธจารย์โตจะสร้างพระแค่สองร้อยองค์ยังไงวะ เซียนใหญ่ท่านดูเคยดูคลิปหรือเปล่า
ครับ
เขาบอกว่า สมเด็จสร้างแค่สองร้อยองค์เอง
ครับ
แต่ปรากฏว่า <laughs> มีเป็นล้านล้านองค์ เจ้าเจ้าใหญ่ชินบัญชรมีล้านล้านสี่แสน
อ่า
โอ
โพ้เกียะที่ผมไปดูนี่ก็เก็บได้อีกเกือบล้านองค์
สามสามแผ่นดินก็เยอะแยะใช่ไหม
ครับ
ใครแต่ใครเยอะแยะ แล้วของผมก็เยอะนะไม่ใช่น้อย
<laughs> อาจารย์หลายพอพอไปปุ๊บมันก็บอกว่ามีโรงงานปั๊มเพจ
ใช่
มันมันมันก็จะไปตรงนี้มีโรงงานเองอะไรเอง
เมื่อหกเจ็ดร้อยปีก่อนผมมี อยู่กำแพงเพชรไง
อ่าทำไว้ก่อนเลยมาขุดเอาปีนี้
เนี่ย พระที่สมัยก่อนผมทำไว้ทั้งนั้นเลยเนี่ยเอาไว้ทั้งนั้น
เผาไว้เมื่อร้อยเมื่อเจ็ด
เมื่อเจ็ดร้อยกว่าปี
เจ็ดร้อยกว่าปีที่แล้ว
ครับ ถ้าจะมีมีเตาเผา <laughs> แต่ส่วนในกรุงเทพนี่ ละแวกพุทธเอ่อ อะไรนะนมณฑล
ครับ
แถบเนี้ยไม่มีหรอกครับ จะเอาเตาที่นั่นเผาอ่ะ มีแต่ว่าพูดเล่นเวลาไปประกวดเจอกันนะ เขาถามว่าพระทำไมของผมสวยอย่างนี้ผมบอกโอ้ผมทำตอนตีสี่นี่เอง
ครับ
<laughs> ใส่ตู้ไมโครเวฟ
ครับ
เช้าตื่นขึ้นมาก็มาส่งนี่แหละ ก็หัวเราะใหญ่ก็บอกเฮ้ยเป็นไปได้ไง
ครับผม อาจารย์พระสมเด็จหรือพระอะไรปลอมยังไงก็ปลอมยาก สำหรับคนที่มีความรู้แล้ว
ถ้าคนที่เคยเห็นของจริงแล้วเนี่ยจะรู้ทันทีเลย
ครับ ครับ
หยิบปั๊บมวลสารของ ของรุ่นนี้ปีนี้มีมวลสารอะไรบ้าง
ครับ
พิมพ์ทรงอะไรบ้าง เอ่อของปีนี้มีอะไรบ้าง มวลสารไม่ได้มีเหมือนกันทุกทุก
ทุกพิมพ์
ทุกพิมพ์ทุกองค์นะ
ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือน
ครับ
ไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือนสักสักองค์
เออแล้วแล้วแล้วแต่ปีนั้นของใครอย่างหลวงหลวงหลวงศิษย์ก็อย่างหนึ่ง
ครับหลวง
ครับ
เนื้อก็อย่างหนึ่งนะ
วิจารณ์
เออหลวง หลวงวิจิตรก็อย่างหนึ่งนะ
ครับ
หลวงวิจารณ์ก็อย่างหนึ่งนะ
ครับไม่เหมือนครับ
ชาวบ้านก็อย่างหนึ่งนะ
ครับผม
เนื้อไม่เหมือนกันนะใครอยากเข้าใจว่า มวลสารเหมือนกันหมดนะไม่ใช่
ครับ
แล้วถ้าหลวง หลวงศิษย์กับหลวงวิจิตรเนี่ยมันจะไม่มีเม็ดส้มกอ
ครับ
ถ้าหลวงวิจารณ์มันจะมีเม็ดส้มกอ เพราะตอนนั้น สมเด็จโตไปเปิด เปิดกุที่
ครับ
กำแพงเพชร
ครับ
แล้วก็เอาพวกเศษหักหักแตกๆมา บด มาใส่ผสมสมเด็จ เพราะฉะนั้นเขาบอกสมเด็จมันจะต้องมี มีเม็ดส้มเกาะมันไม่เสมอไปมันแล้วแต่ยุคไหนอ่ะ ใครคนสร้าง ถ้าหากว่าบอกว่าอันนี้เป็นของหลวงวิจิตร หรือหลวงศิษย์แต่ไม่มีเม็ดส้มกอ มันก็ถูกแต่ถ้ามีเม็ดส้มกอก็ไม่ใช่แล้ว เพราะว่ามัน มันคนละยุคกันแล้ว
ครับ
อันนี้แล้วแต่ความเชื่อของใครนะ
ครับ
ถ้าเชื่อเซียนก็ ก็หูหนวกตาบอดจ่ายตังค์อย่างเดียว
ครับ
ต้องบอกหูหนวกตาบอดนะ แล้วก็เชื่อเชื่อแล้วเกินว่าพระแท้ต้องอยู่กับเซียน เออ แล้วอยากรู้ว่าเซียนมันเกิดทันแล้วเหรอถึงยังมีพระแท้อยู่ในมือ
ครับ
และเซียนแต่ละคนที่มันมันอ้างตัวเป็นเซียนอ่ะอายุเท่าไหร่อ่ะ สี่ห้าสิบ
ครับผม
ไอ้เซียนแก่ๆก็ มี ประเภท เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ สร้างนิยาย ให้ความเชื่อถือมันมันเกิดขึ้น เพื่อตัวเองจะได้ขายผ้าแพงๆทั้งทั้งที่มันไม่ใช่เลย
ครับ อาจารย์ อาจารย์เคยมีคนมาคืนพระอาจารย์ไหม
ไม่มีแล้วครับ เพราะว่า
ไม่ว่าเป็นขุนแผนปีหนึ่งห้าหลวงปู่ทิมไม่เคยคืนเลย
ไม่มีไม่เคยมีคนมาซื้อ
ครับ อาจารย์อาจารย์พอพูดขุนแผนปีหนึ่งห้าเนี่ย นินทาหน่อยเพื่อนอาจารย์คนนั้นที่ส่งพระประกวดนี้คู่แข่งกันเหรอหรือส่งพระมาทุกสนามเดียวกัน เฮียศักดิ์อะไรอ่ะ อ๋อนายกอะไรเนี่ย ที่อยู่ระยองอ่ะ
หรือว่าเอ่อ
ที่ที่มาส่งพระงานอาจารย์อ่ะ
ครับผมจะคิด
อ่า นั่นเคยส่งอ่าไม่ต้องบอกชื่อ เคยเคยส่งประกวดพร้อมกันเหรอ
เคย
เคยล่าโลกเหมือนกัน
อ้าวก็เขาออกคลิป ไม่ไม่เคยเห็นคลิปเขาเหรอ
ครับ
ที่เขาบอกว่าเออ เขาว่าขุนแผนผมอะ น้อยกว่าเขา แต่เขาไม่รู้ว่าขุนแผนผมมีเท่าไหร่ ใช่ไหม
ครับผม
แต่เขาบอกสมเด็จสู้ผมไม่ได้
ครับ
ก็ไปประกวดพระ ด้วยกันเนี่ยนะ ชื่อสมศักดิ์
อ่า
เออครับ
เขาบอกว่าไปประกวดพระสมเด็จที่ด้วยกันเนี่ยนะ กลุ่มเขาเนี่ย ทีแรกผมไม่รู้จักเขานะ
ครับ
เขานั่ง
พอแข่งกันเข้าหนักหนักหนักเข้ารู้จักเข้ารู้จักกัน
นั่ง เออ ก็นั่งอยู่โต๊ะหลัง
ครับ
แล้วเขาก็เอาสมเด็จแต่ละคนมาส่งเขียน เขียนไปโอ้ต้องได้ที่หนึ่งเพราะเขาติดที่หนึ่งมาที่อื่นมาแล้ว แต่ปรากฏว่าพอเอาเข้าจริงๆผมติดที่หนึ่งหมดนะยี่สิบสององค์ <laughs> เขามาขอดู
ครับ
พอพอเห็นของผมปุ๊บ ยอมเพราะว่ายอม เพราะมันสวยเหลือเกิน สวยไม่มีที่ติ เป็นเนื้อหอยมุก
ครับ ครับ แล้วพอแข่งไปแข่งมาเขาสู้เราไม่ได้ หรือเราสู้เขาไม่ได้ หรือบางครั้งเราสู้เขาได้
คือ ก็เขาบอกเราสู้ไม่ได้เราก็สู้ไม่ได้ก็แค่นั้น <laughs> แต่ถ้า
ครับ
ถ้าเปิดเปิดตัวด้วยกันน่ะ ผมว่าประเทศไทยนี่นะ จับผมยาก
ครับ
เอาเรื่องจริงนะ
ครับ
จับผมยากคือ เอ่อ คุณมีพระอย่าง
ครับ
คุณมีเป็นล้านองค์แต่คุณมีอย่างเดียว
ครับ
อย่างเดียวเป็นล้านนะคุณฟังให้ดีนะ
ครับ
ครับ
แต่ของคุณเป็นล้านเป็นร้อยร้อยอย่าง
ครับ
มันร้อยร้อยอาจารย์ของคุณอาจารย์เดียว
ครับ
วันนั้นผมก็จะ จับผมยาก
ครับ
ครับ
เทียบยาก เนี่ยอย่างเนี้ย
ครับ
กิ่งชินบัญชรทองคำก้อนทองคำเนี่ย จะมีสักกี่คนที่จะได้
ครับ อาจารย์เขาบอกว่าอาจารย์หลงอ่าประประโยคประโยคหนึ่งนะครับของวงการพระ ออกนอกทะเล
โอ้ยออกทะเลดีดีมากครับ
ครับ
ขอโทษที ผมออกทะเลนะดีกว่าคุณเป็นกบอยู่ในกะลานะครับ การออกทะเลนี่มันต้องมีทุน
ครับผม
มันต้องมีเรือมันต้องมีคน มันต้องมีเสบียง แล้วก็สามารถไปได้ทุกประเทศ สายตาเราก้าว เขาเรียกว่า
ครับ
ก้าวไกลได้แต่คุณน่ะ
ครับ
อยู่ในกะลามองแค่เนี้ย
ครับ
ว่าใหญ่แล้วคุณก็เก่ง มาเทียบว่าคนอื่นอยู่ในกะลา
ครับ
ว่าคนอื่นออกทะเลอ่ะคุณเห็นพระเขาหรือยัง
ครับ
คุณเห็นของเขาหรือยัง
ครับ
ที่คุณบอกว่าออกทะเลเนี่ย ผมว่าชีวิตคุณอ่ะ ไม่เคยเห็นของที่ ผมสะสมหรอก ผมสะสมมา
ไอ้ไอ้
หกเจ็ดสิบปี
ไม่ใช่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงลูกหลานอาจารย์นะ
ไม่ต้องห่วงลูกหลานผมมีกินทุกคน
อ่า
มีกินมากกว่าคุณอีกแล้วก็ขับรถเบนซ์ขับรถบีเอ็ม
ทุกคน
ทุกคน
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงลูกหลานอาจารย์เลย
ไม่ต้องเขาไม่ได้หวังจะพาผมมาเป็นการค้าเลย
ครับ
เพราะฉะนั้น เขาก็มีของเขา
ครับ
อาชีพของเขา อาชีพก่อสร้างรับเหมาทีเป็นร้อยล้าน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มัน ไม่จำเป็นจะมา มาเอาภาพผมไปขายหรอก แล้วอย่าง จัดงานอีเวนท์ทีนึงก็ เอ่อ พูดง่ายๆว่า ไม่ใช่งานเล็กงานใหญ่มาก จัดทีนึง เอ่อโต๊ะ เป็นพันๆตัวเงี้ยเก้าอี้เป็นพันหลายพันตัว
ครับ
อืม
อาจารย์ครับ อาจารย์สุเทพที่เชิญมาตัดสินในงานพระเนี่ย อาจารย์มั่นใจในฝีมือยังไงครับ
ก็ในเมื่อถ้าเขามีของแท้อยู่ในมือ
อาจารย์สุเทพเนี่ยอ่า ครับ
ถ้าเขามีของแท้อยู่ในมือเราก็ต้องมั่นใจ
ครับ
เพราะว่าเขาเห็นเห็นของแท้แล้วเขาส่องดูเขาก็รู้ว่าใช่ไม่ใช่
ครับ
ใช่ไหม กับคนที่ไม่เคยเห็น มันก็พูดยากนะ
ครับ
ไอ้เรื่องเรื่องพระ ถามว่า อาจารย์ เชี่ยวชาญทางไหน ชำนาญทางไหน ผมก็จะทดลองดู ถ้าเชี่ยวชาญอย่างนี้เราก็เอาผ้าอย่างนี้ให้ดู
ครับ
มันผ่านไหม อ่ะ อย่างนี้มันผ่านไหม อ่าถ้าคุณบอกเชี่ยวชาญอันนี้ไม่ผ่านก็เป็นอันนั้นจบ
ครับ
ผมก็ไม่เอา มามาดูให้ฟรียังไม่เอาเลย
ครับ
แต่ว่าจะต้องเสียเงินนะ เนี่ยเหมือนอย่างกับมีอยู่ งานหนึ่งที่ผมเอาผ้าไปส่ง กรรมการก็ถามผมว่าผมเอาผ้าไปล้างมาเหรอ สมเด็จนะ
ครับ
ผมบอก ท่านป สี่ยังไม่จบเลยนะเนี่ย แล้วท่านมาเป็นกรรมการเนี่ย แล้วมันจะไหวเหรอ
ยังดูไม่ออกเลยว่าพระล้างไม่ล้าง
เออว่า ล้างไม่ล้างคุณยังดูไม่เป็นอ่ะแสดงว่าป สี่ยังไม่จบเลยอ่ะ
ครับ
ที่คุณถามผมว่าไปล้างผ้ามาเนี่ยนะคุณบ้าไปแล้ว คุณดูยังไงว่าผม
เพราะฉะนั้น กรรมการนี่ต้องเก่งกว่าคนส่ง
ใช่
มีภูมิภูมิความรู้มากกว่าคนส่ง
แน่นอน
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่คนส่งมีมากกว่า
ครับ
แล้วจะมาส่งทำส้นตีนอะไร
ครับผม
<laughs> อืม
นี่นะครับ
เสร็จเสร็จแล้วผมก็ เรียกคนจัดมาถาม มึงไปกรรมการเด็กป สี่ ที่ไหนมาเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยงานคุณเจ๊งแน่นอน แล้วต่อมาก็เจ๊งจริงๆเพราะว่ากรรมการแต่ละ แต่ละท่านที่ ท่านมาเชิญมาเนี่ยนะ ผมดูแล้วไม่น่าจะผ่านสักคนหนึ่ง เสร็จแล้วมีอีกอีกชมรมหนึ่งตอนนี้ก็นับว่าเจ๊งสนิทไปแล้วมั้ง
นี่นะ
เออเป็นคนปากใต้ ผมถามว่าเอากรรมการแบบนี้มาเนี่ยนะ ไม่ไหวมั้ง เขาบอกไม่รู้ทำไงพวกกันบอกเฮ้ย ไอการ การประกวดพระเอาพวกกันมาเป็นกรรมการเนี่ยนะไม่ใช่
ครับ
ถ้าสมมติมันไม่เป็นเนี่ยนะ เรา เรา คุณรู้ไหมกรรมการคนนี้มันขายผ้าของมันเองอ่ะ มันรับแต่ผ้าของมันอ่ะ ผมก็เลยบอกงี้นะ มันรับแต่ผ้าของมัน พระอื่นก็เจ๊งหมดก็คุณไม่เจ๊งนะเจ๊งแน่นอนผมกลับบ้านก่อนนะ <laughs> ผมก็แบกกระเป๋ากลับบ้านเลย สามสี่งานนะที่ผมแบกกลับบ้าน
ครับผม
แล้วไม่ต้องมากอ่ะเอาเอาเหมือนอย่างที่ท่านไปกันอ่ะ โอ้โหทั้งงาน มันรับพระได้ห้าแค่องค์
ครับ รับเฉพาะพระที่ตัวเอง
ใช่ใช่
ครับ อันนี้ก็อย่าทำนะครับ
อืม ผมก็เลยตัดออกเที่ยวนี้เขาก็มามานั่งเที่ยวที่แล้วก็มานั่งนั่งรอผมเรียก
ครับ
ไม่เรียก เพราะว่ามัน
<laughs>
ใช้ไม่ได้แบบเนี้ย
ครับผม
เพราะว่าจะขายบ้านตัวเองเอาเราเป็นล้านล้าน
ครับ
ใช่ไหมเอาตัดสินแต่ภาพตัวเอง
นี่นะครับ ก็เจอกันวันที่ สิบเจ็ดมีนาคม
มีนา ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสแตมป์ทองบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนเจอ เจอ เจอผมก็เจออาจารย์สุรพลด้วยนะครับในงาน
ครับแล้วถ้าท่านว่างก็เรียนเชิญนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ